ตอนเฮ็ดหยัง
ไม่บ่มีติ ตา ยังสูนอยู่เด้อ ยังสูนอยู่เด้อ เกิดมาบ่เคยปอกหัว
คน เบิ่งมึงผู้อยาก ว่าอยู่คน อยาก อยาก อยากแนวนี้กินยาก มึง เบิ่ง หน่อหวายครับ หน่อหวาย หวาย หนามปักมือยายขวัญ <laughs> แกะหน่อหวาย ไปแกงให้ตาสมกิน
อยากจะนั่งง่ายๆ กับพ่อก็ได้
จ่ม ฟังแล้วจ่ม โอ้ย ยอดงาม
สวยออกมาแล้วที่สุด
โอ้ย จักแล้วเนาะ ก็ซื้อ เพิ่นเอาจั่งซี้ให้ก็เอาจั่งซี้แหล้วเนาะ ทางพุ่นกับผู้เฒ่าเนาะ เพิ่นก็ตัดมาให้ซื้อเนาะ
มาก็บ่เคยเห็นเที่ยเนาะ
ก็สิบ่แม่นรุ่นเดียวกันนั่นบ่ ผู้ขายกับผู้ซื้อ ผู้ขายกับผู้อยากกินก็สิบ่รุ่นเดียวกันนั่นบ่ หวายก็ได้
เ
เที่ยวสกิด
คนอยากให้สิบอกลูกน้องหานบ่อึด ไปจังหวัดสั่งมาบัดนี้แม่ มัดมือโศกข้าขาโทษ
เอาหัด เอ้า เห็นหวายมาสิ เอิ้นใหญ่มากเพิ่น
มัดมือโศกเข้าเนาะ พญายสมแม่ ตากับบอดบอดบาดนี้
เอาไปกินแกงหวายนำกันเด้อ บัดนี้เด้อ แกงหวายนำตาสม นี่ละ คุยได้กินแกงหวายแซ่บๆ แกงหวายสู่เรากินเพื่อเราใจดีเอาให้เขาไปขาย
ของเราไว้แกงเอง
แล้ว นี่ละ นี่ละ สั้นเหล้า สั้นเหล้าไป นี่ละ อยู่สั้นเหล้านี่ละ